สุดท้ายก็ต้องจบ ไปอย่างนั้นแล้วทุกอย่างที่ทำก็จางหายไป เห็นคำ
ผมเข้าใจลุงนะก็อยากเจอลูกๆอ่ะ แล้วก็จริงๆไม่ต้องเอาอะไรมาให้หรอกอยากให้ลูกกลับมาดูแลบ้างคิดถึงกันก็พอ
ใช่แค่มาเยี่ยมเขาก็ดีใจแล้ว
ขอมาให้เห็นหน้าก็ใช้ได้แล้ว
นี้แล้วทุกอย่างที่มีก็เลือนหายก็เลยต้องจบที่ฉันกับความเสียใจ
และวันนี้ก็มาถึงวันที่รอคอยว่าจะได้ไปเที่ยวกับเอกโดยการขี่มอเตอร์ไซค์ลุยๆกันหน่อย
ถูกจริงๆแล้วเนี่ยผมบอกให้นะคราวที่แล้วเนี่ยผมรอพี่จนแบบจนเปลี่ยนรถแล้ว
อ่า
อ่ะจริงๆ
เออ
ก็ตอนแรกผมก็ฟอร์ซ่า
อ่า
ตอนนี้บอกเฮ้ยอยากลุยเอาได้เดี๋ยวจัดให้ใหม่
มาวันนี้ ADV ดีกว่า
ADV มันไหวไหมเนี่ยถามจริงยิ่งไปบุกไปลุยแล้วมันเป็น
เออ เอาตรงๆนะสำหรับตัว Forza กับตัว ADV เนี่ยมันแพลตฟอร์มเดียวกันเว้ย
เอาใช่ป่ะ
ใช่แพลตฟอร์มเดียวกัน
เฮ้ยแต่นี่มันพวก adventure ไม่ใช่เหรอ
ใช่ adventure จริงแต่
ดูทรงดิ
มันเป็นกึ่ง SUV ไงก็คือพูดง่ายว่าในเมืองได้ลุยกึ่งออฟโรดได้หน่อยๆ
เฮ้ยมันก็ต้อง off มาอย่างผมมันต้อง off อยู่แล้ว
มันก็ลุยได้ไปไหนก็ไปได้แล้วแต่ว่าเอกจะเตรียมแผนที่ให้พี่หรือยัง
ไม่ได้ โอ้โหวันนี้ไม่ต้องกลัวครับท่านผู้ชมฮะรับประกันได้วันนี้ไทยเรสซิ่งเนี่ยกระพือ ผมไปเตรียมเส้นทางให้เรียบร้อยแล้ว
ไม่กระพือหรอกบางคน
แอดจริงๆ
บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวขี่รถนานๆมันเครื่องมันจะแบบเหนื่อยมันจะร้อนมันจะสั่นไหมสูบเดียวไม่สั่นหรอกเพราะมันมีข้อเหวี่ยง balancer อยู่
โอ้อย่างนี้ดีเลยใช่ป่ะ
balance ครับแล้วที่สำคัญนะบางคนบอกเฮ้ยสูบเดียวพี่ถ้ามันวิ่งเร็วๆไกลๆมันจะร้อนไหมมันมีตัวยิงเจ็ตอะยิงใต้ลูกสูบ
ยิงน้ำมันอะนะ
ยิงน้ำมัน
เอ้ยระบบเขาดีนะ
ยิงน้ำมันเครื่องใต้ลูกสูบเพราะฉะนั้นมันไม่ต้องกลัวร้อนเอาง่ายๆว่าทีเนี้ยสบายใจได้แล้วมันตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากขับกึ่ง
โอ้
adventure สาย touring สายแคมป์
นี่แหละ
วันนี้อยากแคมป์วันนี้อยากแคมป์
ทัวริ่งของจริงเนี่ย แล้วดูโช้คนี่โคตรหนึบดูดิ
ใช่มันเป็นโช้คหัวกลับ
น
เพราะอี่ย่าง
upside down
Forza เองมันเป็น telescopic ใช่ไหม
ฮะ
ปกติมันเลยยุบตัวการยุบตัวมันเลยได้น้อยกว่าอันนี้ยุบได้เยอะกว่าแล้วท้องมันเนี่ยมันห่างจากพื้นเพราะฉะนั้นลุยได้เต็มที่
นี่แหละนี่แหละนี่ไงมันถึงได้แตกต่างจาก Forza 350อย่างสิ้นเชิง
อ่า
นี่มันคือสาย adventure อยากไม่ว่าสรีระที่ออกแบบมาไม่ว่าจะเป็นโช้คใต้ท้องอย่างที่พี่ว่า
อืม อืม
มันสูงมันลุยได้มีการ์ดกันมือ
อือฮึ
มาเรียบร้อยเผื่อแบบอุบิเหตุ
อ่า
โบ๊ะบะขึ้นมาก็เฮ้ยยังไงมันก็ไม่เสียหายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ปลอดภัยด้วย
แต่เอา เดี๋ยววันนี้จะลุยแบบไหน
ฮะเซอร์ไพรส์แล้วกัน
ติด เซอร์ฮะ
เป็นเซอร์ไพรส์ไปแล้วกัน
เซอร์ไพรส์ด้วยเพราะงั้นเดี๋ยวเราวันนี้จะได้ไปขี่ไปเที่ยวกับเอกโซทักในฐานะที่อยากขี่กันในรูปแบบของท่องเที่ยวบ้าง
อยากขี่ไปน้ำตกอยากเล่นน้ำอยากเล่นน้ำจริงๆ
โอ้ถ้างั้นก็ตรงรุ่นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าไม่ยากไม่ยากไป
ไปเลยโอ้โห มันเด้งมันเด้งมันเด้ง
ฉันไม่รู้วันนี้จะร้อนแค่ไหน
โอ้ยหิวข้าวหิวแล้ว
นี่ดูบรรยากาศก่อนอันนี้เขาเรียกว่ามาแคมปิ้งจริงๆเขาเรียกว่า adventure ของจริงหลังจากนี้พร้อมไหม
รู้แต่ตอนนี้ขอกินข้าวก่อนได้ไหม
ได้ดินี่พอดีเลยเที่ยงตรงซัดตึงวันนี้ไม่ต้องตึงอันนี้เดี๋ยวจะทำให้หนังท้องตึงเอง
เออ
จัดนะ
อุตส่าห์เตรียมของมาอย่างดีเลยทำอะไรให้กินเนี่ย
ถามคำเดียวก่อนที่จะรู้ว่าอะไรให้ทำอะไรให้กินถามคำเดียวเลยนะมันไปได้จริงเหรอเนี่ย
โอ้ยท้องมันสูงขนาดนี้ไปไหนก็ได้
โหดนะผมบอกก่อน
โหดแค่ไหนวะ
เอ้าปีนเขาไต่อะไรก็แล้วระเบิดภูเขาเผากระท่อม
เออตอนนี้กูหิว
ไปเดี๋ยวจัดเลยเดี๋ยวเข้าแบงค์ในนิดนึงก่อน
เออหิวอ่ะ
นะ อย่างงองแงนี่โตแล้วโอ้
ไปแล้วหิว
ไป โอ้มันเฟี้ยวจริงเว้ยเฮ้ยพี่ช่วงล่างโคตรดีเลยว่ะ
เออ
ลุยอยู่แล้วหนทางจะไกลเท่าไร เกิดมาลุยวันนี้ขอเดินตามฝันให้รู้กัน ไป แค่ในใจทำดีไม่ต้องกลัวเดินไปไม่ว่าทางยาวไกลออกไปลุยกันให้มันรู้
เอาตรงนี้ดีกว่าพี่
เดี๋ยวนี้บ้าน
นะไหนๆก็ไหนๆละพอดีมีบ้านคนด้วย
ที่บ้านเขานะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุยกับแหมขอถ่ายรายการตรงนี้หน่อยนิดนึงจอดก่อน โอ้โห โอ้ย
เดี๋ยวให้มันรออะไรตรงเนี้ย
เอาก็พี่นี่ไงเดี๋ยวอาศัยตรงบ้านหน้าบ้านป้าเขาหน่อย
ยังไม่พูดเกรงใจเขาปะเนี่ย
นะครับ ไม่เป็นไรป้าสวัสดีครับป้าสวัสดีป้าเดี๋ยวขอยืมหน้าบ้านหน่อยอันนี้หน้าบ้านเนาะป้ากินข้าวกันยัง
ตอนนี้ยังไม่ได้กิน
อ่ะเดี๋ยวป้ากินข้าวกับผมเลยป้าเดี๋ยวผมทำให้กินรอแป๊บนึงนะป้านะเป็นไงชวนป้ากินข้าวไปเลยพี่
เดี๋ยวนะ
ทำไม
ชวนมาแคมป์ไม่เหรอ
ก็แคมป์กับป้านี่แหละไหนๆก็เดี๋ยวเราก็เข้าไปอีก
เอาจริงเหรอ
พี่ เราก็แคมป์กับป้าไปเลยดูดิผมเตรียมของอะไรมาเนี่ยพี่ต้องดูก่อนที่ใส่ของนี่ไม่ต้องกลัวฮะไหนๆก็เป็นรถ adventure อยู่แล้วมันจะต้องเก็บของได้ด้วยจริงไหมพี่
ใช่ใช่
นี่ดู วันนี้เดี๋ยวเป็นที่พี่ชอบกินเลย กะเพราหมูไข่ดาวไป
ถูกต้อง
โอ้ผมเชฟเก่า
นี่เตรียมมา
เตรียมอะไรมานี่โอ้โห
ของเพียบ หม้อเมอเตากงเตาแก๊ส
มีครบเลยนะขวดด้วยถังกะละมังหม้อ
มีหมด ของที่สำคัญเลยมันใส่ของได้เยอะด้วยไง
ใช่ใช่ของผมนี่หมูข้าวอุปกรณ์การปรุงทุกอย่างมีข้าวเครื่องปรุงรส
อ๋อมีครบเลยเหรอ
มีแล้วครับไปกันต่อ <laughs> เดี๋ยวมาเป็นเชฟข้างทางกันวันนี้ครับจะเต็ม
เดี๋ยวมีชื่อแล้วเหรอ
เอ้าเชฟข้างทางไง
เชฟข้างทางเลยเหรอ
ก็เหมือนข้างทางว่าอะไรเนี่ย
เดี๋ยวคือชวนมาขี่แบบ อยากเที่ยว อยากทำ story ของตัวเองไว้ดูตอนแก่
นี่ไงได้ story แล้วเชฟข้างทาง
เอาจริงเหรอ
แน่นอนอยู่แล้ว
เป็นไงวิ่งทางไกลมือไม่สะเทือนใช่ไหม
คืออย่างนี้ เอางี้เอาแค่เรื่องความที่แบบ ตอนแรกมองเป็นรถ adventure แล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะต้องกระด้าง แต่เอาเข้าจริงในทางเรียบนี่เนียนกริบ
พอมาลูดเนินปั๊บนิ่มเลย
โอ้โหเอ้ยโช้คมันดีว่ะพี่
โชว่า
โอ
เขามี sub tank ด้วยเห็นไหมนี่
้ ถามจริง sub tank และยิ่งเป็นโช้ค sub tank รับประกันได้เหมาะเลยขนาดรถสายกระบะออฟโรดยังต้องเป็นโช้ค sub tank เลย
ถูกต้อง
เฮ้ยอีกตัวนี้มันใช้ได้นะนี่
แต่ที่สำคัญตอนนี้หิว
เอาวะเดี๋ยวจัดให้ลูกพี่เขาก่อนมาเดี๋ยวจัดให้กับป้ากับลุงเขาด้วยนะมา
นี่ ใส่เตากงเตาแก๊สใส่นึกมาเต็มแม็กเลย
เดี๋ยววางก่อนถอดเสื้อหมดเลยร้อน
เนาะ
ไม่ไหว
นี่เตรียมเตาแก๊สมา
เฮ้ยพี่
ฮะ
เป็นคนโสดคนเดียวเลยนะเว้ยที่มีของพวกเนี้ย
เฮ้ยของมันไฮโซต้องมีเนี่ย
เพราะปกติเขาจะเอาไว้กินกับคนที่เขารักเว้ยพี่ปกติแล้วป้าก็อยู่กันสองคนเนี่ยนะ
นี่
3 คน
อยู่ 3 คนเหรอ
สามคน ใครอีกคนหนึ่งอะป้า
หลานไปโรงเรียน
อ๋อ
อ๋อหลานเหรอคุณป้าชื่ออะไรเนี่ย
อุบล
เอาชื่อเล่นได้ไหมเอาแบบ nickname
นี่แหละชื่อจริงชื่อเล่นอยู่อันเดียวกันเนี่ย
อุบล ชื่อเล่นเหรอ
แล้วคุณลุงชื่ออะไรฮะ
ชื่อเด
อันเดียวกัน
ลุงเดชลุงเดชกับป้าบนป้าอุบล มาป้ามีลูกกี่คนเนี่ย
ลูกทั้งหมด5 คน
5 คนเลยเหรอ
อยู่ต่างจังหวัด
แล้วมาหาป้ากับลุงบ้างไหม
ก็นานๆเขาจะมาทีหนึ่ง
ก็มาเหมือนกัน นานแค่ไหน
ปีละครั้ง
ปีละครั้งอ๋อแต่เราก็ต้องเข้าใจว่าต้องทำงาน
เดี๋ยวก่อน ลูกทำงานอยู่จังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพมั่งอยู่พิจิตรมั่งอยู่ภูเก็ตมั่ง
โอ้ภูเก็ตไกลโอเคละปีละครั้งเข้าใจได้นะภูเก็ตไกล
อ๋อ ไม่หรอกยุคนี้มันต้องหาเงินไง
ที่ประจวบมั่ง อยู่
โอ้อยู่ใต้หมดเลย
ใต้
เหรอแต่ถ้าเกิดอยู่กรุงเทพนี่ก็ต้องแบบมาหน่อยเนาะพูดถึงจริงๆแล้วอ่ะ
อืม
ไม่ได้อยู่กรุงเทพสักคน
อ๋อเอาเดี๋ยวพี่จุดเลยฮะเอ้ยน้ำมันไม่มีเหรอน้ำมันมีไหมน้ำมัน ทำไมไม่น้ำมันมาบัดโท
อ้าวไม่แพ้น้ำมันเหรอ มีน้ำมันไหมใช่
น้ำมันพืชใช่ไหม
ใช่ลุงขอยืมขอยืม
ครับ แคม
โอ้ยให้ตายเลยวะโอ้ลุง
เอา นี่
ขอบคุณมากครับลุงครับขอบคุณมาก
ฟอร์มเป็นของตัวเองเลย
ลุง แล้วคุณลุงอะฮะตอนนี้ทำอะไร
เราพัก
ตอนนี้ก็ทำสวนก็เพาะแค่กินบ้าน
อยู่ที่นี่เหมือนกัน
อ๋อทำสวน
ป้ากับลุงลำบากไหมเนี่ย
ลำบาก
ลำบาก
แต่เขาก็อยู่ยังได้เลยนะ
ทิ้งกันไหมล่ะ
ไม่ทิ้ง
พี่ดูไว้พี่ดูไว้ เข้าใจปะ
กูจะมาดูทำไมกูคนเดียว
ก็นั่นไงก็มีคนเดียวดูไว้เนี่ยเวลามีคู่มันดียังไง
อ๋อพอแก่ตัวลงมีคนดูแล
คู่ชีวิตไม่ใช่ชีวิตคู่
เดี๋ยวนะ นี่กูมาแคมป์หรือกูมาให้มึงด่าเนี่ย
เดี๋ยวผมทอดไข่ดาวให้ด้วย
เฮ้ยเเป็นดิ
ไข่ดาวทำเป็นเปล่า อ้าวจัดก่อนเลยเอาไข่ดาวก่อนเลยเอาทอดไข่ดาวก่อน
ร้อนแล้ว
นะป้ากินไข่ดาวสุกไม่สุก
เอา
เอาสุกด้วย ป้าไม่ได้กินแล้วล่ะ กูเวรกรรม
โอ้ยนี่มาอาศัยหน้าบ้านป้าด้วยนะ
ตายแล้วทำเขาเลอะอีกเอาสุกก่อน นะ
วันนี้เราตั้งใจมาแบบทำอะไรสนุกสนุกกินข้าวกัน
ก็คือแวะ adventure
adventure แต่เนื่องด้วยเหมือนจะมีฟ้าฝน เอกทำไมชวนมาจอดตรงนี้
ไม่ก็จอดก่อนพอดีบังเอิญอะผ่านเห็นป่ะเห็นป้ากับลุงเฮ้ยเขามีเหมือนบ้านอยู่ตรงนี้เผื่อเดี๋ยวฝนมันจะตกใช่ไหมก็เลยแวะเฮ้ยเดี๋ยวขออาศัยหน้าบ้านป้าเขาทำอะไรกินกันก่อน เข้าใจไหมแล้วถามจริงๆถ้าป้ากับลุงถูกวันที่หนึ่งเนี่ย จะบอกกับลูกให้มาอยู่กับเราไหม
บอก จะมารวมกันอยู่
โอ้
อยากจะร้องว่ะ
นี่ความเป็น พ่อเป็นแม่จริงๆเนาะ
จะร้องเลยเนี่ยพอคำนี้แม่ง
ต่อให้เราแก่แค่ไหนเราก็ยังเป็นเด็กในสายตาเขาเสมอแหละเอาตรงๆนะ
อันนี้จริงๆเชื่อมั่งลุงเป็นไรครับลุงใจเย็น
เรื่องจริงเรื่องจริง
ผมเข้าใจลุงนะก็อยากเจอลูกๆอ่ะ พาผมกุ่นไปด้วยเลยป้าลุง
เอกมันก็
ไม่เป็นไรลุงวันนี้ถือว่าผมกับน้าแมนเป็นลูกลุงคนนึงแล้วกันนะ
คิดว่าผมเป็นลูกหลาน
แล้วลูกหลานมาเยี่ยมนะลุงนะ
มาทำกับข้าวกินแล้วกัน มึงก็ทำให้กูต้อง
กูร้องเลยกูน้ำตาจะร่วงเลย
มึงก็ไปชวนลุงกับป้า
ป้ากับลุงใจเย็นลุง
ให้มาดูแลอยากให้เขามาหาด้วย
ใหญ่เข้ามาดูแลใหญ่เข้ามาหาด้วย นะครับแล้วลุงอะครับ ใหญ่เข้ามาดูแลแล้วมาหาลุงเข้าใจนะทุกคนก็คิดถึงครอบครัวแหละแล้วก็ลุงกับป้าเขาก็พยายามบอกในๆแล้วว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยก็คืออยากให้ลูกกลับมาดูแลบ้างแล้วก็จริงๆไม่ต้องเอาอะไรมาให้หรอก คิดถึงกันก็พอ
ใช่แค่มาเยี่ยมเขาก็ดีใจแล้ว
ขอมาให้เห็นหน้าก็ใช้ได้แล้วเงินทองไม่จำเป็น
แล้วไม่เจอครั้งสุดท้ายเจอกันเมื่อไหร่อะลุง
เมื่อ
ไปไว้
มาคนหนึ่งเมื่อปีใหม่
แล้วคนที่เหลือ
ยังไม่มา
ยังไม่มาเลย ยังไม่มาเลย เอาละท่านผู้ชมนะถ้าเกิดใครรู้จักตรงเนี้ยผมมาที่คลองมะเดื่อถ้าเกิดว่าแวะเข้ามาเที่ยวคลองมะเดื่อเนี่ยก็แวะมาหาลุงกับป้าเขาเขาจะขายของอยู่ตรงเนี้ยเขาจะมีอะไรขายมั้งนะฮะมีมันย่างมีข้าวโพดย่างใช่ไหม ลุงเป็นโรคอะไรตอนนี้
ความดันกับไขมัน
ไขมันกับความดัน
ครับ
และป้าครับป้าเป็นอะไรเห็นบอกว่า
ป้าผ่าตัด
เสียไป
ป้าผ่าตัดด้วย
2 ครั้งแล้ว
2 รอบแล้วป้าเป็นอะไรครับ
กระดูกทับเส้นประสาทแล้วก็เมื่อก่อนปีใหม่ก็ผ่าไส้ติ่ง
อ๋อ ผ่าไส้ติ่งด้วย
เอางี้ผมถือว่าเป็นลูกเป็นหลานเนาะผมขอซื้อสัก1,000แล้วกัน
ใช่ป้ากับลุงไม่ต้องทอน
ให้
ให้ลุงไว้ลุงครับ
ลุงเลย ไม่เป็นไรครับ
นี่ครับลุงรับไว้เลยขอให้แข็งแรงขอให้ป้า
คุณค่ะ
ขออนุญาตเลยก็แล้วกันเพราะว่า
แข็งแรงครับ
ผมเองก็ไม่รู้จะทำอะไรบางทีเราก็จะอยากบอกว่าท่านก็แก่แล้วเราก็เขาคงไม่ได้อยากได้เงินหรอกจริงๆแล้วอ่ะเพียงแต่ว่าเขาคงอยากเจอหน้าเรามากกว่า ถูกไหม
เนี่ยคือเหตุผลที่ผมทำเชฟข้างทางเพราะอะไรรู้ป่ะ ผมอยากเจอลุงกับป้าแบบเนี้ยหรือว่าใครก็แล้วแต่สักคนนึงแล้วผมเชื่อได้ว่ามันมีหลายล้านคำตอบในหัวของเขาเว้ยที่เขาอยากจะพูดอะไรกับเราหรืออยากจะบอกใครสักคนนึงให้รู้ บางทีอะแค่กินข้าวพร้อมหน้ากันอะแม่งก็โคตรมีความสุขแล้วจำได้ไหมลูกเราชอบกินอะไรกันแต่ละคนจำได้ไหม
ตอนเด็กๆก็จำได้
จำได้หมดนะฮะ
กินไข่ดาวแบบ
ไข่ดาว
โอ้ยอย่างนี้ผมก็ชอบป้า แบ่งประสบการณ์ป้าครับขอให้ป้ากับลุงลูกมาเยี่ยมเยอะๆบ่อยๆนะครับป้านะขอให้หายเร็วๆนะป้านะครับทั้งลุงทั้งป้าเลยขอบคุณมากครับลุงป้า
ครับ
ครับขออนุญาตกินข้าวก่อนนะลุง
ครับนี่ก็ถึงบอกไงเดี๋ยวเรากินเสร็จเดี๋ยวเราไปขี่มอเตอร์ไซค์เล่นกันต่อ
ไปกันต่อ
ไกลไกล ไม่กลัว จะอยู่ไหน ก็หัวใจจะไปให้เจอ ไม่ว่าวันที่ฟ้า
เฮ้ยเดี๋ยวจะไปไหนต่อเนี่ย
เล่นน้ำไง
ไหนน้ำ
นี่แหละเล่นน้ำ
มันอยู่แค่เนี้ย
คืออย่างนี้ผมเข้าใจว่ามันจะมีน้ำทั้งปีพี่
น้ำอยู่แค่เนี้ยนะ
เข้ามาเนี่ยไส้แทบแตกเพราะอะไรรู้ป่ะมันเป็นอย่างนี้มันมีแต่หินเต็มไปหมดเลย
แต่ ฮะ
แต่โชคดีรุ่นนี้มันผมว่ามันหนึบดี ตอนแรกนึกก็ในใจนี่เอาแล้วงานเข้าแล้ว
งั้นไปเขื่อนขุนด่านดีกว่าไหม
เฮ้ยแต่ผมถามอย่างได้ไหม
อะไร
ถ้าเกิดว่าอยู่ๆว่าผมเปลี่ยนเป็นยางพวกยางออฟโรดอ่ะ
อ่าฮะ
เขาเรียกยาง all terrain ป่ะสำหรับมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ใช่
มันจะแบบดีกว่านี้ไหม
มันก็ลุยมากกว่านี้ไง
เหรอ
อันนี้เขาทำมาเพื่อใช้ในเมืองได้
โอ้ touring เนอะ
ทัวริง
แต่เรานี่มัน adventure
ป้าเดี๋ยวเราไปเขื่อนขุนด่านดีกว่าป้า
เอาเดี๋ยวไปลองแบบชันๆดูหน่อย เยอะหน่อยงืดงืดงืด
ป้า
แล้วเราก็มาถึงเขื่อนขุนด่านปราการชน
เป็นที่เที่ยวของนครนายก
แม่เอานิดเอาหน่อยเอาหมด
ก็ถึงบอกไงว่าเอกวันนี้จริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ใหม่เลยว่ะ
ประสบการณ์ที่คือ
ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ ADV
ครับ
350 แล้วก็อย่างที่บอกแล้วว่าวันนี้ตั้งใจจะไปกินข้าวทำกับข้าวกินข้างทาง
เชฟข้างทาง
จริงๆอ่ะก็คือคิดว่าจะเข้าไปในป่ากันเพราะว่ารถมันสูงไง
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะไปเจอลุงกับป้าแค่เราแค่ต้องการแวะเพื่อที่จะเฮ้ยขอพักตรงนั้นนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยพูดคุยกันไปเรื่อยเปื่อยเอ้าทำไมกลับกลายเป็นแบบเราได้รู้สึกถึงแบบว่าเฮ้ยทำไมชีวิตคนคนหนึ่งถึงได้แบบลำบากแบบนี้วะ
ลำบาก แต่จริงๆนะความรู้สึกอย่างที่บอกแล้วว่าถ้าเราเกิดไม่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์มาเราก็ไม่ได้รู้นะ
ไม่รู้เลยเราไม่รู้เลยเราไม่รู้เลย
แล้วที่สำคัญต้องบอกนิดนึงว่าอันนี้ขอเลยนะครับก็เพื่อนๆหรือว่าที่ไปอยู่ทำงานต่างจังหวัดก็กลับไปเยี่ยมพ่อแม่กันบ้าง
ใช่
ไปกอดเขาหน่อยก็ยังดี
ยังมันทำให้เราเห็นเลยว่าณตอนนี้เนี่ยเราเพียงแค่ไปนั่งกินข้าวกับเขาอะ
เขามีความสุขนะ
แค่นั้นมีความสุขแล้วผมก็ดีใจนะที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าจากความเศร้าที่เขาเคยมีอะให้เขาได้มีเสียงรอยยิ้มและเสียงหัวเราะสักนิดนึงก็ยังดีแต่ตอนที่แกเศร้าเราจะเศร้าตาม
เมื่อกี้ขอบตาแดงกูเห็น
โอ้โหรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมชีวิตคนเรามันอย่างที่บอกอะทำไมมันถึงได้แบบได้เศร้าขนาดนี้วะมันเป็นแบบมุมของคนคนหนึ่งอะนะแล้วผมก็ยังไม่เชื่อนะว่า350ตัวเดียวกันเครื่องยนต์เดียวกันหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะกับ Forza 350เนี่ยทำไมมันถึงได้ผมบอกเลยว่าถ้าเดิมๆด้วยกันไอเนี่ยขับได้แรงกว่าคืออัตราเร่งอะพอกดปุ๊บรู้สึกเลยว่ามันเร็วกว่า ตรงนี้นะผมก็ไม่ได้สายมอเตอร์ไซค์โดยตรงใช่ไหมฮะ
แต่ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วแพลตฟอร์มเครื่องเดียวกันแต่เรื่องของการตั้งของกำลังดีกว่าเหมือนกับชามอะไรเงี้ยอาจจะมีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้อง
และที่สำคัญเราเดินทางมาเนี่ยทั้งหมดกี่กิโลนะ
100 กว่าเดี๋ยวนะบิดดูเลยตอนนี้
บิดดูเลยบิดดูเลยกี่กิโล
ตืด
พอเราเซตศูนย์กันมา
117 โล
117 โลเติมน้ำมันเต็มถัง
หมดไปขีดเดียว
หมดไปขีดเดียว แต่จริงๆมันมีการบอกอยู่ว่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันกี่กิโลลิตร
ถูกต้องแต่เราบอกเลยว่าถือว่าประหยัดแล้วกัน
อันนี้มันดูง่าย เราพูดกันแบบบ้านๆลงไปขีดเดียว
ลงไปขีดเดียว
น้อยจัดน้อยจัดฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้ง
เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ต้องกลัวอะไรละ
ประหยัดด้วยซีซีดีด้วย
300ถูกต้อง
และอีกอย่างหนึ่งมีพัดลมระบายอีกโอ้ยเรานึกว่ารถยนต์
สำหรับคนที่ชื่นชอบการเดินทางผมว่าเป็นอีกหนึ่งตัวตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบการเดินทางเลยนะคาเฟ่ไปเที่ยวไปต่างๆได้สบายละ
Adventure
นี่คืออีกหนึ่งเหตุผลที่เรามาขี่กันวันนี้ก็เลยอยากพาทำกิจกรรมแล้วก็บอกว่าเอกพี่อยากกินข้าว
จัดให้
แต่กลัวไม่มีร้านค้าเอกก็จัดให้ก็เลยบอกว่าได้เตรียมอุปกรณ์ซึ่งอย่างที่บอกเลยว่ามีเตาแก๊สแคมป์
ถูกต้อง
มีของต่างๆเตรียมไว้ในเบาะกับ350คันนี้ต้องบอกนิดนึง
ครบ คุ้ม
ปกติถ้าเป็นตัวใหญ่จะเล็กแต่ตัวนี้ใส่ได้เต็มเลยหมวกกันน็อก2ใบนะจริงๆแล้วอ่ะ
ใช่ใส่ได้เลยและอย่างหนึ่งไอ้ช่องเก็บหมวกกันน็อกเราไม่ได้มาใส่หมวกเพราะว่าเรามาใส่พวกอุปกรณ์การทำกับข้าวของเรานะเป็นสไตล์แคมปิ้งก็อย่างที่บอกขอย้ำเลยว่านี่คือเชฟข้างทางจริงๆครั้งต่อไปเราจะไป adventure ที่ไหนอีก จะเตรียมเมนูไหนไปทำให้กินกัน
ไปสนุกกันที่ไหนกับรถอะไร
ถูกต้อง คอยติดตามดีกว่า
ถูกต้อง
นะครับผม
นะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอบคุณทาง Honda ADV 350 นะ
รักเขา
รักเขาก็เดี๋ยวทริปหน้าเรามีอะไรดีๆเจ๋งๆเรามาขี่กันต่อนะตอนนี้ขอตัวไปละสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ